ไม่เห็น
เจ้าบ่าวเชิญครับเข้าพิธี
เฮ้ยเร็วๆเข้า
อะไรวะ
เขาเรียกมึงนั่นแน่
เรียกอะไรนักหนาจัดงานอะไรกันวะ
งานแต่ง
โอ้
นู่นนู่น
ไอ้โตเลย
มาช่วยงาน
มาหน่อย
พอดีว่าซองหมดติดไปเลย
เพิ่งมาถึงแล้วครับ
เดี๋ยวจะไปอ้วกรถพี่เขาเข้า
ไปเข้าไปในงานได้เลยนะครับ จัดงานอะไรนะงานอะไรนะ
งานแต่งงานแต่ง
แต่ง
ทำครับ งานแต่ง
งานแต่ง
เออ
แต่งรถเหรอ
แต่
เอ้ย
มีแต่งรถมึงไม่ต้องจัดโรงงานนะ
แล้ว จัดงานใหญ่โตเลยใครแต่งวะเนี่ย
ไป
โอ้โห
มึงแน่มึงแต่ง
ไม่ธรรมดานะเนี่ยสุดยอดเลยสุดยอด
งานใหญ่งานใหญ่อาศัยพื้นที่วัดโบสถ์เขาจัดงาน
และนี่อะไรเนี่ยเจ้าบ่าวไงเนี่ย
เจ้าบ่าว
แล้วเจ้าบ่าวมึงไม่เมาขนาดนี้เนี่ย
เอา
แล้วจะกึบไหม
ไม่กิน
จะหลอก
นิดนึง
เฮ้ย
เฮ้ย
นิดนึงเนี่ยกินด้วยกันเนี่ย
ฟังเพื่อนมึงนี่
อันนี้ปลาร้าพี่ปลาร้า ไม่ใช่เหล้าปลาร้า
อืม
เพื่อนมึงกระดูกปลาร้าเลยเหรอเนี่ย
ใช่ ต้องอยู่ในไห
นี่หน้าเหมือนนักมวยว่ะ
นั่นใคร
คุ้นๆนะ
จันทหลวง
ปล่อยเขาไปเถอะ
ต่อยมันต่อยออกมาเอา
ใช่
เออมึง
ไป
แล้ว
เฮ้ย
ใจเย็น
ท้าต่อยสมเด็จเออ
ใช่นรธาหรือเปล่า
ไป
เฮ้ยมึงดูเพื่อนมึงดีๆดิ
กินเปล่ากินเปล่านิดนึงจะได้สนุกไง
ไม่เอา
เอ้ย
มาช่วยงานเหรอ ช่วยงาน
มาช่วย
ช่วยงานกันเหรอ
ทหารเมืองเขาเขาไม่ได้มาช่วยงาน
โอ้เจ้าสาวแก่จังว่ะ
ไม่ใช่
เฮ้ย
เนี่ยโอ้ใครจะแต่ง
ที่ไผ่รุ่นนี้ไม่ต้องเข้าหอหรอกเข้าโกรธแล้ว
เฮ้ย
ปากดีที่สุด
ไป
พระไทยเย็นๆนะเพคะ
นั่งนั่ง นี่เจ้าสัก
โอ้โห พี่ออส เฮ้ยกี่ทุ่มนะ ดูเวลาดิ
เที่ยงคืน เที่ยงคืนกว่า
จะจะเที่ยงแล้วจะเที่ยงแล้ว
โอ้โหวัดเล่นวัดโบสถ์ดีว่ะ
ทำไมอ่ะ
ทำไม
โอ้โหดูดิอยู่ดึกสองคืนเลย
นะ
อยู่ดึกไงกูรู้แต่ไม่ได้พูดอะไรเลย
แน่
เดี๋ยวไว้พูดงานพรุ่งนี้
นรธา
เอ้ยเสียงดังไอ้นี่ป่ะงานเดียวกันนะ
ใช่หาไว้
นี่มันคือวันแต่งงานของเจ้าไม่ใช่หรือ
โอ้ดีเลย เฮ้ย
ฮะ
หนุกหนุกไง
อะไร
ทำไมสภาพมามาอย่างนี้
ต้องเต้นแล้วงานฉลองใหญ่โตอย่างเงี้ยมันต้อง
นรธา
ต้องแบบว่าสามช่าหน่อย ฮะ
ไม่อยากเอาเมียมาเลยในงานนี้ไม่อยากจะเอาเมียมา
สามช่ามาดิ เฮ้ย
จะจะอาจจะอาจจะ
เฮ้ยมีเมียรวย
อาจจะอาจจะ
โอ๊ย มึงไม่มามัน
มันขอเพลง
เอ้ยร้องนี่ต่อต่อ
ไม่เอาแล้ว
กำลังมันเลยเนี่ยสู้เวทีนู้นไม่ได้
นรธา
แต่งานเดียวกันนะก็ใครมี
ไปเปลี่ยนเครื่องแต่งเนื้อแต่งตัวสมัย
เอาไว้
เจ้ามาสภาพแบบนี้ได้ยังไงฮะ
เจ้า ถวายบังคมพะยะค่ะ
อะไร
เปล่าเป็นห่วง
มึงกระซิบอะไร
เป็นห่วงเพื่อน
มึงจะเอาเมียมึงไว้ไหม
ทำไมล่ะ
เดี๋ยวกูล่อเมียมึงนะ
เดี๋ยวเจ้าปล่อยมันไว้คนเถอะ
ฮะ
ถวายบังคมพะยะค่ะพระองค์นะพอดี
นั่งก่อน
โอ้ก็
นี่ทำไมมาสภาพแบบนี้วันนี้คือวันสำคัญของลูกสาวเราอีลาวดีไป
พอดีว่า อืม นะ
ไปเปลี่ยนชุด
หม่อมฉันหม่อมฉันเป็นเจ้าบ่าว
ก็วันนี้คือวันแต่งงาน
แต่งเอาใครนะพะยะค่ะ
อีลาวดีลูกสาวเรา
อุ้ย แต่งกับราชธิดาเลยเหรอ
ใช่จ้า
แต่งกับราชธิดารู้รู้ปะเนี่ย
รู้
รู้ต้องแต่งกับราชธิดา
ก็มึงขอเองอะนั่งลง
รู้
เฮ้ย ใครกล้าแต่งเรา
ไม่เรา
ราชธิดาแล้วหม่อมฉัน แต่งไม่ได้หรอกพะยะค่ะพระองค์หม่อมฉันเป็นทหารธรรมดา แต่งกับราชธิดาผู้การประเทศเนี่ยเอาแบบนี้แล้วกันพะยะค่ะกระหม่อมฉัน นรธาขอถวายคืนแล้วกันพะยะค่ะ
เฮ้ย
ไอ้นรธา
ไม่กล้าแต่งหรอก ไม่ได้ไม่ได้ กินหน้า
นี่มึงเป็นอะไร เมื่อยามมึงอยากได้
พอแล้ว
มึงทูลขอ
เฮ้ย เดี๋ยวนะ
อีระวดีลูกสาวกู เปรียบเหมือนเทพบุตร เทพธิดา ที่อยู่ผู้กามประเทศ มึงขอกูก็กล้าให้ แต่มึงไม่ชอบ นึกอยากจะถวายคืน มึงเห็นลูกสาวกูเป็นอะไรฮะ
โอ้ยพระไทยเย็นๆก่อนพระยาค่ะพระองค์ องค์นบดี คือที่กระหม่อมฉันถวายคืนเนี่ยไม่ใช่ว่าหม่อมฉันนรธาจะไปหมิ่นเกียรติหมิ่นศักดิ์ศรี ของราชธิดาขององค์นรบดีพระยาค่ะ เพราะว่ากระหม่อมฉันรู้ตัวดีนี่กระหม่อมฉันอยู่ที่นี่เนี่ย เป็นค่ะ เป็นไอ้คนก้นคุก ไม่ใช่เลย แล้วก็น้ำข้าวน้ำแกงที่ราดรถกะลาหัวกระหม่อมฉันเนี่ยกระหม่อมฉันจำได้หมด กระหม่อมฉันไม่ได้เนรคุณนะพี่ค่ะแต่เพียงแค่ว่ากระหม่อมฉันเนี่ยรู้ตัวว่ากระหม่อมฉันเป็นใครเป็นทหารธรรมดาจะไปแต่งกับราชธิดาผู้กามเนี่ย มันไม่เหมาะสมไม่คู่ควรพี่ค่ะพระองค์นรบดี
เหตุผลมึงมีแค่นี้
ใช่ค่ะ
ใช่หรือไม่ ได้ ถ้าอย่างนั้นมึงฟัง
ไปเรื่อยไปเรื่อย
กลับไม่ชวนเลย
อืม
นับแต่บัดนี้เป็นต้นไป
จะให้ไปส่งซะหน่อย
กูจะขอสถาปนามึง ให้เป็นถึงพระมหาอุปราชา บาสรอง
อุ้ย
เป็นรองกูนรบดีแต่เพียงผู้เดียว
อุ้ย
พอใจหรือยัง
โอ้เป็นพระมหากรุณา ล้นเกล้าล้นกระหม่อมจนหาที่สุดไม่ได้ไม่ค่ะองค์นรบดี โอ้ยกระหม่อมฉัน เป็นใหญ่โตขนาดนั้นเลยไม่ค่ะพระองค์ <laughs> กระหม่อมฉันไม่กล้ารับไว้หรอกพะยะค่ะกระหม่อมฉันเป็นไอ้นรธาอย่างเงี้ยดีแล้วพะยะค่ะ อยู่ดีๆเป็นเจ้าเลย ปรับตัวไม่ทัน <laughs> กระหม่อมฉันน่ะไม่ได้อยากจะเป็นเจ้าไม่ได้อยากจะเป็นใหญ่มียศอะไรหรอกพะยะค่ะ แต่แค่ กระหม่อมฉันนรธาเนี่ยอยากจะแต่งงานกับผู้หญิง ที่เป็นหญิงสาวคนธรรมดาธรรมดาอย่างหญิงสาว กุสุมาธรรมดาธรรมดาเนี่ย เนี่ย ราชธิดาทำได้ป่ะ ทำได้หรือเปล่า
คนอย่างมึงนี่นะ
อืม
มึงนี่พวกคางคกขึ้นวอ
พอแล้ว
ไอ้แมงปอใส่ทั้งหู ให้คืบจะเอาศอก ให้ศอกจะเอาวา แค่ลูกสาวกูลดตัวมาแต่งงานกับมึง มันก็บุญหัวของมึงมากพอแล้ว แต่นี่
อ่าไม่ได้
มึงยังหยามเกียรติและศักดิ์ศรีของลูกสาวกู ไอ้นรธา ถ้าคนอย่างมึง ไม่รู้จักความตาย กูนะนะบดี จะเป็นคนมอบความตายให้กับมึง
หม่อมฉันอิรวดี ขอถวาย เครื่องราชอิสริยยศ คืนให้กับองค์พระบิดา และขอกราบบังคมทูลลา เป็นสาวชาวบ้าน นามว่ากุสุมา ท่านจะแต่งได้หรือยัง
อิรวดี
ท่านนรธา
ฉันแพ้เธอได้จริงๆอีรวดี
แพ้แล้วไป
เลิกกินเลย พอโอ้ยพอแล้ว
เมื่อพอใจกันแบบนี้ พ่อก็จะไม่ว่าเจ้า เพราะฉะนั้น ข้า จะขอพระราชทานน้ำสัง ให้กับพวกเจ้าทั้งสอง เริ่มพิธีนะ
ไป เข้าพิธี
วันนี้เป็นวันดีของฟ้าหญิง
เก็บอารมณ์หน่อยเว้ยไป
อย่าทรงกันแสงนะเพคะ
ตั้งสติ มึงเห็นไหมเนี่ยพ่อเจ้าสาวจะกระทืบอยู่เนี่ย ไปแต่งก่อน
พระองค์ท่าน เป็นเกียรติประทาน น้ำสังให้กับคู่บ่าวสาวนะเพคะ
อิรวดีลูก ถึงแม้ว่าเจ้าจะขาดเป็นสามัญแล้ว แต่ความเป็นพ่อเป็นลูกระหว่างเรา มันไม่ขาดหายไปไหน เมื่อยามใดที่เจ้ามีความสุข หัวเราะให้ดังๆแต่เมื่อยามใดที่เจ้าทุกข์ ให้เจ้านึกถึงพ่อเป็นคนแรก นะลูกนะ สำหรับมึง ราชบุตรนรธา พระมหาอุปราชา ก็ไม่เอา มึง มันนี่ลืมกำพือ ของไอ้คนก้นคุกจริงๆ
มาแล้วครับทางด้านสิงหราชราเชน ผู้มีใจรักอิราวดี
ไม่คู่สวาทจะขาดลอยพี่จะไม่ปล่อยเจ้าไป จะฉุดกาดา ไม่ได้โอ้ยยอดดวงใจของพี่ ใครขวางหน้า ข้าดา ชิงตัวอิระวดีไม่หยุด
เอาแล้วครับท่านผู้ชมที่เคารพ อ้าวเฮ้
อิราวดี อิราวดี
สิงหราชราเชน
อิราวดีลูก
เฮ้ยนี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ยเฮ้ย
ลักพาตัวของอิราวดีไปแล้วไอ้นรธายังนั่งงงอยู่เลยครับ
เฮ้ย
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 เฮ้ย วุ่นวายใหญ่แล้วทำไมกูไม่ช่วยอะไรเลย
ไปช่วยเขา ก็มึงไม่ช่วยเรา
ลองอันเนี้ย
เฮ้ยไอ้นรธา มึงมานั่งทำอะไรอยู่เนี่ย เฮ้ย ฮัลโหลฮัลโหลอ้าวสายหลุด
เนี่ย
ทำไมวิดีโอคอลกับเมียอยู่อะ
เออ กูคุยของกูทุกวันอยู่แล้วกูถามมึงเนี่ยทำไมไม่ตามไปช่วยเขา หัวล่อเลยเดี๋ยวต่อยตะป๊อก
เฮ้ย เผื่อกูด้วย
ขอโทษพี่
เอ้ยทัศนียาอยู่ไหนวะ
ทัศนียาอะไรก็เหลือแต่อีลาวดีเนี่ยแล้วโดนฉุดไปแล้วเนี่ย ทำไมมึงไม่ไปช่วยเขา
กูต้องไปช่วยเหรอ
เอ้า
ทำไมวะ ทำไมกูต้องแพ้ให้กับอีราวดีตลอด ทำไมทำไมต้องเป็นแบบนี้ด้วยอะ ทัศนียาก็ทิ้งกูไป
ก็เพราะมึงทำตัวเองไงเพื่อน มึงทำตัวเองไง ปี ขอโศกๆหน่อยปีดิผายนั่งหลับอีกแล้ว กูถามจริงๆเถอะ
กลางวันกลางคืน
นรธา มึงทำให้พ่อกับแม่มึงผิดหวังในตัวมึง แล้วเลือกที่จะเข้ามาอยู่ที่เนี่ย เพื่อทำลายชีวิตของพวกเขาเหรอวะ มึงทำได้ยังไง มึงทำลายทัศนียา ทำลายชีวิตผู้หญิงคนหนึ่งทั้งชีวิต ให้เขาต้องทนทุกข์ทรมาน มิหนำซ้ำตอนนี้มึงกำลังทำลายชีวิตของผู้หญิงอีกคนหนึ่ง นั่นคืออีราวดี มึงเห็นไหม เขายอมถอดมงกุฎคืนให้กับพ่อเขา เพื่อมาแต่งงานกับไอ้คนก้นคุกอย่างมึง นี่แหละวะ ที่เขาไม่รักมึง แต่มึงต่างหาก คิดแต่จะแก้แค้นคิดแต่จะเอาชนะ จนทำให้ทุกอย่างเนี่ย มันบรรลัยเพราะมึงเลย มึงทำได้ยังไง มึงกำลังทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งต้องตายทั้งเป็นอย่างนั้นเหรอเพื่อน กูไหว้เดี๋ยววะ ขอเดี๋ยววะ อย่าได้ทำลายใครอีกต่อไป กลับมาเป็นเพื่อนกูคนเดิมสินรธา กลับมาเป็นเพื่อนที่กูรัก อย่าต้องให้ทุกคน ต้องผิดหวัง พ่องตายอ่ะ จะออดก็ออดจะแอดก็แอด เพื่อน ถ้ามึงยังมีความเป็นลูกผู้ชายอยู่ ไปช่วยอีลาวดีซะ แต่ถ้ามึงไม่คิดจะทำอะไรเลย มึงก็ไม่ใช่เพื่อนกูไอ้นรธา
มันก็จริงอย่างที่เพื่อนพูด เพราะความอยากจะเอาชนะของกู กูเลยเสียผู้หญิงคนที่กูรักไป นั่นก็คือทัศนียา
เดี๋ยวแทงแม่งเลย
แต่กูคงแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว
ไม่ดูเลยว่าใครพูด
ทัศนียานางทิ้งกูไป
หลับตาเป่าชิบหาย
นางคงไม่กลับมาหากูอีก
ไม่กลับมาแล้ว
ทุกสิ่งทุกอย่าง กูต้องการเพียงแค่จะเอาชนะองค์หญิงอิราวดี
ก็ใช่ไง
จนทำให้องค์หญิงอิราวดี ต้องกลายเป็นสามัญชนคนธรรมดา แต่ถ้าหากว่าที่องค์หญิงทำเพราะว่ารักกูแล้วก็
รักมึง
กูนรธาจะขอรับผิดชอบทุกอย่างด้วยชีวิตของกู กูจะทำไปช่วยอิราวดี แต่ถ้ามันสายเกินไป กูก็จะขอชดใช้ทุกสิ่งทุกอย่าง ด้วยชีวิตของกู ไอ้นรธา
นี่ เพื่อนกูนรธากลับมาแล้ว
อิราวดี
ถึงแม้
ไป
มาช่วยฉันแล้ว
ว่า เขาก็ยังเมาเลยครับท่านผู้ชมที่
ไปเพื่อน
อิราวดี
เคารพ